ZTV.
มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับนี่แหละฮะที่พักที่อยากจะแนะนำนะฮะถึงแล้วครับดูบรรยากาศร่มรื่นมากเต็มไปด้วยสวนมะพร้าวนะครับที่นี่ชื่อว่ามีสุขครับบรรยากาศด้านในเป็นยังไงที่พักจะเป็นสไตล์แบบไหนนะครับมาดูกันเลย โหบรรยากาศดีมากๆครับคุณผู้ชมฮะ ที่เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อก่อนเป็นสวนมะพร้าวเก่าเลยนะครับแล้วก็จะมีหลังนี้แหละฮะเป็นบ้านทรงไทยที่อยู่หลังเดียวเลยใหญ่มากสวยด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แตกลายเป็นธุรกิจทำเป็นที่พักให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพักได้ ชอบบรรยากาศมากครับเป็นธรรมชาติแบบสุดๆนะครับแล้วก็จะเป็นร่องน้ำแบบนี้นะครับน้ำใสสะอาดแล้วเขาก็เลี้ยงปลาด้วยโหเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีที่นั่งเล็กๆเต็มไปหมดเลย มีกิจกรรมให้อาหารปลานะครับแบบนี้ไปหยอดเหรียญ10 บาทนะฮะเด็กๆชอบแน่ๆ แล้วก็ที่นี่นี่โห เต็มเลยฮะปลานิลนะฮะมองแล้วแบบมีความสุขสบายตาดีฮะ ห้องพักฮะเก๋นะฮะดูเป็นสไตล์กล่องเรียบง่ายแต่ว่าใกล้ชิดธรรมชาติครับ ว้าวที่พักข้างในก็ สไตล์แบบเรียบง่ายนะฮะเน้นโทนสีขาวแล้วก็เป็นกระจก2ด้านอย่างนี้นี่คือเตียงนอนแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวและที่พิเศษก็จะมีอ่างแบบนี้ด้วยแต่ห้องแบบนี้นะฮะจะมี2แบบแบบแรกคือมีอ่างกับอีกแบบหนึ่งคือห้องโล่งๆไม่มีอ่างนะครับแล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าอย่างเป็นห้องแอร์ฮะราคาหลักร้อยเท่านั้นเองฮะใกล้ชิดธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยเรียบง่ายสบายๆนะครับโอเคเลยฮะสวย แต่ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่ามากันหลายๆคนแล้วอยากจะพักรวมกันนะแนะนำเป็นเรือนไทยหลังนี้ครับก็จะแบ่งห้องซอยออกเป็น3ห้องย่อยนะครับนี่ครับ ก็จะมีแอร์แล้วบรรยากาศข้างในก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นไม้ๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มาพักอยากจะมานั่งชิลที่นี่ก็ได้นะครับคาเฟ่แบบสวยเลยมาดูกันหน่อยว่าเมนูที่นี่มีอะไรบ้างที่เป็นทีเด็ดนะครับตามมาครับ เข้ามาแล้วมีความสุขเลยฮะสไตล์มินิมอลขาวๆนะครับมองไปก็เป็นบรรยากาศของสวนมะพร้าวครับเมนูหลากหลายมากๆครับราคาไม่แพงด้วย60 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นั่งทานท่ามกลางสวนมะพร้าวเลยนะมีความสุขมากครับอันนี้เป็นชาไทยชีสครับโอ้โหชีสแบบว่าลอยด้านบนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ที่นี่นะครับชานมมีความสุขครับ สดชื่นเนี่ย ขนมที่นี่เขาก็มีหลายอย่างนะครับอันนี้เป็นเครปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นครัวซองฮะ ที่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ไกลกรุงเทพที่พักก็เก๋ราคาไม่แพงนะครับอาหารเครื่องดื่มต่างๆก็อร่อยราคาถูกด้วยสบายๆกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ใครที่อยากจะมาพักผ่อนหรือว่ามาเติมเต็มให้กับตัวเองนะครับโดยที่เดินทางง่ายๆแนะนำที่นี่เลยครับมีความสุขแน่นอนกับที่นี่มีสุขท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับผมครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันติดตามได้ครับ